ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านและลูกค้าทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับรีวิวส่งงานเนาะ หน้าไม้ยิงปลาหน้าไม้เชียงรายนะครับโดยช่างมณเฑียรนะครับ นี่ส่งงานอยู่2กระบอกนะครับ จะเป็นทรงกำคอ1กระบอกนะครับแล้วก็ทรงยกยิง1กระบอกนะครับ ยกยิงนะครับ ดูกระบอกแรกกันนะครับ อันนี้ส่งงานให้คุณปัดนะครับเนาะ ก็ลูกค้าก็สั่งมาเป็นเดือนแล้วนะครับกระบอกนี้นะครับ ทรงกำคอนะครับ แกะขอลายนะครับแกะลาย checker กระจมมือนะครับ ตัวนี้ใส่กับราง K1 รุ่นใหม่ของช่างคิวนะครับตัวนี้นะครับ ใส่ลูก4 มิลได้นะครับ ตัวนี้เนาะถ้าลูกใหญ่กว่านั้นก็จะ คับนะครับ เป็นไก Easy Lock นะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าสั่งนะครับ รางช่างคิวราง K1 รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้จะใส่ปีก roller นะครับ50 เซนนะครับ roller ลูกปืนนะครับแล้วก็เสริมยางได้อีก2เส้นนะครับ แบบรูสไลด์นะครับเป็นปีก roller นะครับสวยๆนะครับ งาน CNC นะครับปีกค้างคาวตัวนี้นะครับ ชักอยู่ที่70นะครับกระบอกนี้นะครับ ครับแล้วก็ลูกค้าสั่งเพิ่มสายสะพายพร้อมหูกระวินไปนะครับกระบอกนี้นะครับ สายสะพายพร้อมหูกระวินนะครับ นี่ครับ เป็นประดู่นะครับท้ายประดู่เนาะ เข้มๆเลยนะครับประดู่นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเนี่ยนะครับเหล็กกาวไนท์นะครับ5 มิลนะครับเนาะ แบบกันลื่นได้นะครับเนาะกาวไนท์ตัวนี้นะครับเนาะ โค้งเว้าท้ายนิดหน่อยนะครับสำหรับนี่นะครับตัดลายด้วยกระพี้นะครับกระพี้ของกระพี้เขาควายนะครับ ครับจะดูเข้มๆนะครับ แกะลาย checker เน้นๆนะครับลึกๆเลยนะครับลาย checker นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ สากมากนะครับดูดมือนะครับสำหรับลาย checker ที่ผมแกะไปเนาะ นี่นะครับ ก็จะส่งให้วันนี้นะครับสำหรับคุณปัดนะครับเนาะ ครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจสเปคนี้ก็สั่งได้นะครับ ราคารวมส่งอยู่ที่ 3,900 บาทนะครับสเปคนี้นะครับเนาะ รวมกับไอ้สายสะพายพร้อมหูกวินนะครับ 3,900 บาทนะครับ สำหรับกระบอกต่อไปนะครับยกยิงนะครับส่งงานให้คุณประสิทธิ์นะครับลูกค้าก็โอนให้เรียบร้อยนะครับคุณประสิทธิ์นะครับ ตัวนี้จะเป็น ไม้แดงทั้งลำนะครับตัวนี้นะครับเนาะแกะลาย checker เจียวมือนะครับ ติดสายสะพายพร้อมหูกวินนะครับแล้วก็ ไอ้ลูกค้าสั่งติดขาจับ red dot นะครับตัวนี้ก็ติดขาจับ red dot ไปให้ลูกค้านะครับกระบอกนี้นะครับ หรือว่าลูกค้ามี red dot แล้วนะครับติดเฉพาะขาจับ red dot ไปนะครับเนาะ ตัวนี้เป็นรางไม้แดงฝั่งทองเหลืองนะครับไม้แดงทั้งลำนะครับเนาะ รางฝั่งทองเหลืองครับ นี่ก็ใส่ปีกยิงลายนะครับ สีดำนะครับ ปีกยิงลายนะครับ ครับ ลักษณะก็เป็นอย่างนี้นะครับ ปีกยิงลายนะครับ รูสไลด์สวยๆนะครับ ปีกยิงลายนะครับ ครับสวยๆนะครับ อันนี้ก็ชัก70เหมือนกันครับทิ้งปลายประมาณ40นะครับ สำหรับยกยิงกระบอกนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับ สเปคนี้นะครับจัดเต็มนะครับ เหลือแต่ red dot นะครับ ลูกค้าก็ติดตั้งเองนะครับเนาะแต่ผมติดตั้งขาจับไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ครับ ชอบสไตล์นี้ก็สั่งได้นะครับสำหรับยกยิงนะครับเนาะ ราคาก็จะเพิ่มไปตามไอ option ที่ว่าเพิ่มไปให้ลูกค้านะครับเนาะ ว่าจะเป็นปีก ยิงลายนะครับ หรือว่าสายสะพายแล้วก็ขาจับ red dot นะครับ เพิ่มไปตามนั้นนะครับเนาะ ครับ ก็เฉพาะพันท้ายก็สั่งได้นะครับ พันท้ายกำคอนะครับเนาะ1,600 บาทรวมส่งนะครับ ถ้าเป็นเฉพาะพันท้ายของไอ้ ยกยิงก็จะ1,100 บาท รวมส่งนะครับ เฉพาะพันท้ายนะครับ ถ้าลูกค้าสั่งนะครับ ลูกค้ามีรางอยู่แล้วเนาะ แจ้งสเปคได้นะครับ สเปคจะเป็น รางไม้ฝังทองเหลือง หรือว่าสเปค เป็นรางอลูนะครับ ก็แจ้งได้นะครับ ความกว้างความโตเท่าไหร่นะครับ สั่งเฉพาะพันท้ายได้นะครับ ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ หน้าไม้เชียงรายนะครับ ช่อง YouTube นะครับ มีผลงานก็จะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ